สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ วันนี้มาเก็บขี้ยางครับพี่น้อง กรีดยางไว้แล้วก็สิมาเก็บครับ วันนี้ร้านเขาเปิดครับพี่น้องครับ เก็บเขาประมูลครับพี่น้อง นี่ครับสวนยางครับ ครับพายางเบิ้งครับพี่น้องครับ ผมกรีดมาหลายครับพี่น้อง นี่ กรีดมา ประมาณ300กว่านี่แหละครับ <coughs> พอได้ใส่เจ้าของครับ หลังจากนั้นก็ให้ลูกน้องกรีดครับ เจ้าของกรีดพอได้ใส่เจ้าของซื้อครับพี่น้อง นี่ครับกรีดมานี่ครับ ด้านนั้นก็แม่นครับ ฟากขึ้นไปให้ลูกน้องกรีดครับ วันนี้เป็นมือเก็บขี้ยางครับพี่น้อง ใกล้ปีใหม่เขามากอะหาเงินเลยปีใหม่ครับ <laughs> ครับขี้ยางเต็มแล้วก็ เอาวางไว้สิครับพี่น้อง เอาโปไม้ขึ้นใส่ครับ อันนี้กรีดอยู่ 3-4 เมตรครับพี่น้อง กรีด4 มือครับ นี่ครับเตรียมจะเก็บแล้วครับพี่น้อง นี่เนื้อกอครับ เก็บใส่คูครับ หิวมาหารถนี่ครับ หิวมาหารถก็ยัดสอบอยู่นี่ครับ เก็บมาจ้ะส่วนทางนั้นครับพี่น้อง เต็มแล้วก็ตั้งไว้ครับ โปไม้ใส่ครับ ไหลทิมพอกันครับพี่น้อง <laughs> มันหล่นครับ เจ้าของกรีดเพียงนี้ครับนี่ ตอนนั้นลูกน้องกรีดครับ ของกรีดเพียงห่วยครับนี่เป็นห่วยนี่ปลานี่ ฝากห่วยทั้งนั้นก็ให้ลูกน้องกรีดครับนี่ ด้านทั้งนั้นครับ ครับเก็บออกแกะออกครับ ต้นมันออกได้หลายโปครับพี่น้อง ภาษาไทยเขาเอิ้นยางก้อนครับ <laughs> สายสารเอิ้นขี้ยางครับพี่น้อง <laughs> ได้สอบนึงแล้วครับพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนพนักงานยัดไหมครับ เอาลูกน้องก็มาพอดีครับ มาเก็บขี้ยางครับ ลูกน้องก็มาเก็บขี้ยางพอดีครับพี่น้อง ได้สี่สอบกว่าครับพี่น้อง นี่ครับซื้อแล้วก็มากองไว้ดีครับ พอสั่งแล้วก็มากองไว้ตากแดดครับ นี่ครับที่เขาเจ้าตากไว้ครับเนี่ย ของสหกรณ์ครับพี่น้อง นี่ครับ ตากแล้วก็มาเก็บไว้ดีครับพี่น้องครับเนี่ย นี่คือลาดยางครับ ลาดยางประมูลครับพี่น้อง ครับหอดลาดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลัง ลงอยู่ครับ นี่ลาดยางครับพี่น้องนี่ลาดประมูลครับพี่น้องครับ ราคายังไม่ทันหูครับ แต่อีกจัก บ่ายครับจะหูราคายางครับพี่น้อง โดยที่ยังไม่ทันหูราคายางครับ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อฝากคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ